นกกระจาบตัวเถิก เฮ็ดหน้าย่านเดี๋ยวเขาสิหาว่าเฮาบ่แน่จริง
ตาย เบิ่งซื่อๆอยากค่ะ โอ้ย สองคลิปแล้วเด้อครับเป็นจังซี่
มันไม่กล้ากินจริงๆเชื่อผมดิ <laughs> ยอมเลย ตามใจพี่เลย มักยอง มักกินอีหลีหรือมักยองครับ ผมชอบแปลกดี แบบนี้มีเหตุผล มักยอง ย่างแน่ก็ได้ พยาธิสแตก มักย่องของมาเป็นสแตก กินปลาไหลดิบให้เบิ่งแน่บักคุ้ยมึงก็บ่ไปเบิ่งเขาสแตกจนว่าอันสิเบิดอันเป็นตันแล้ว ยาถ่ายพยาธิต้องเข้าละ โต ไก่ สิโตใกล้สิเป็นกระสือเหรอดีใจน้ำ กดหัวใจให้เลยพยาธิในลำไส้และระวังโรคมะเร็งจะตามมาขอบคุณครับ ขอโทษนะหนังหี ออกแสงไปย่างซุกไปย่างซุกก่อนก็ได้ค่อยกินลูกเพ่ ถอดแน่ข้อแข็งแล้วทางนี้ หาโตพอดีค่ำแมนสแตกว่าเป็นบ่สแตกบ่คือบ้านคือเมืองเขา มันไม่มีอะไรทำจริงๆแล้วเหรอ ไม่ผ่าน เจ้าคือสแตกเป็นตะยานแท้ สยองเลย นกปลอม
โอ้ย ปลอมก็มี
เอาละทำนี่ละ โอ้ตายแล้วเพื่อ โอ้ยพอเราไอ้อ่านให้ชอบที่หัก